CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาทั้งสามเกมนะครับเพื่อนๆผมจะ ลดเวลาลงแล้วกันนะครับ คลิปแรก เป็นเดินเกมคลิป สอง สาม อาจจะเป็นเอาไฮไลท์นะครับ แบบนิดๆหน่อยๆเออวันนี้ก็มาลองสำหรับหน้าปกคลิปนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันไอตัวที่โดนต่อย แล้วมันเร็วขนาดนี้แล้วเราเก็บ stack ตอนที่เราแปลงร่างเป็นสาม stack ใช่ไหมเพื่อนๆมันจะ combo ประมาณไหน อือหือ หลบมาฝั่งนี้แดนมาอ่าฮ่าปล่อยซึมแล้วยืนมองแบบด้อมด้อมยืนมองแบบด้อมด้อมมองมอง มาฮะ รองเท้าก็เป็นรองเท้าตีไวนะเพื่อนๆถ้าเจอพวกยีน่าอะไรอย่างเงี้ยออกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี แต่ว่ามันตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆเออในเกมนี้นะเดี๋ยวผมจะลองออกให้ดูเนี่ยพอถ้าโดนผมโดนลำอะไรอย่างเงี้ยผมจะเปลี่ยนรองเท้าทันทีเลยอะครับ เท่าที่เล่นมานะตอนนี้ก็ บอกเลยว่า Bolt Baron แก้ยากมากถ้าไม่ใช่พวกฟอเรนติโนถ้าไม่ใช่มาจ้าก็ปวดหัวเลยครับโอ้โอ้โอ้เต็มระบบสไลด์มาด้านหลังตีธรรมดา หนีหนีว่าการเล่นก็ประมาณแบบ skill ปั๊บ skill ปั๊บ ออกมาปั๊บเหมือนจะไม่ไหวเหมือนจะฮะ ตอนนี้ยังไม่ไหวครับต้องรอบวกตอนที่มี ulti นะเพื่อนพอเขา ulti แล้วหนีอะไรอย่างเงี้ยเราจะค่อนข้างที่จะซึมเลยครับ เห็นนะน่ะ เห็นนะไว้เพื่อน <laughs> เห็นนะไว้เพื่อน โอเคตอนนี้เราจะบิ้วเป็นรองเท้าตีไวและขึ้นเป็นดาบแซดก่อนเลยทุกทีดาบแซดก่อนเลยนะครับ ดาบแซดเฉย แม่อร่อยกันเลยทีเดียว ปึ๊บไม่มีประกอบดาบใส่เลย กระดาบแซดดาบแซดที่ไม่ใช่ดาบแซบ ป้อม เราได้เข้าไปตีก็ได้นะครับเราจะมีเกาะขึ้นมานิดหน่อย ซึ่งเราสามารถเข้าไปฮิตได้หนึ่งทีแล้วก็ออกนะครับแหมมันก็ไม่ได้เปลืองเลือดนักหนาแล้วก็ไปดูดเลือดกับคีป ต่อครับต่อครับ รู้สึก flicker ไป น้อง ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับ rune ทั้งหมดวันนี้ตามหน้าปกเลย Awake Spirit State นะครับ ถ้าใครอยากลองเอาไปเล่นก็เดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วกัน <laughs> ขำๆขำๆ สไลด์ก็มี damage นะฮะ แต่ patch ก่อนมันไม่ไหวจริงแต่ patch นี้มันเรียกว่า โอ พี โอ พี อย่างแจบ เปลี่ยนรองเท้า แกทำให้ฉันดูแย่ชาร์จไม่มี flicker คราวนี้ ไม่มี flicker ขอคืนหน่อย มาเด้สองใครสามหนึ่งสองสาม สามมีเกาะสองโอ้โห stack หมดไม่เป็นไรแต่มาได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอ้พอแล้วครับเอลซูมาด้วย เออ ลม ลม มันมันตีแทงมาน้องเอาบังให้ทีนึงเออช่วยกูด้วยช่วยกูก่อนเพื่อนกลับมาโอ้มันเอาฮิวแล้วมันกลับไปเลย คนอุตส่าห์บังให้ไม่น่าบังให้เลยว่ะเพื่อน ทำไมนะ นักเบสบอลเดี๋ยวเจอนักทอครับ อย่าผลก็พอทุกคนรู้ว่าผมจะพูดอะไรอื้ออื้ออื้อมาดิ อืม อืม ปวดหัวร้อนตอนนี้มีแค่ดาบแซด ตอนนี้มีแค่ดาบแซด สไลด์ก่อนสไลด์ก่อนเอาตัวหลังทัชเข้าตัวหลัง ตัวหลัง ตัวหลังโอเคอ้าวอีฟิคอมา อ้าว โอ้โหมันชุลมุนกันเกินตรงนี้พี่ กลางทำเลนล่างทำเลนตอนนี้เราสามต่อห้านะเมื่อกี้ แต่ก็ต้องพูดเลยนะครับว่าตอนนี้เราเบา มากๆไม่ใช่มากๆน้อยๆนะมากๆตอนที่เล่นสายปกติมันจะแรงกว่านี้นะครับเอาเดเอาเด สไลด์ดู stack หนึ่งสองสามหนึ่งสองสไลด์ออกโอ้โห อารมณ์คล้ายๆกิลเดอร์เลยเพื่อนๆที่เราเล่น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมลงคลิปไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆกันเลยแต่นี้มันแบบฉลับ skill หนึ่ง ไปมาไปมา อ่าเริ่มเริ่มสนุกเลยอันนี้ลง rank ได้นะครับ <laughs> อันนั้นก็ลง rank ได้เหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างที่จะยากกิลเดอร์ offlane อย่าไปหาทำครับ นี่น่าจะเป็นตัวที่ หลายๆคนอาจจะแก้ทางได้ยากไหมฮะ skill หนึ่งน่ารำคาญจริง แดดไปแดดมา นี่ครับเราจะมีอีฟิคอร์เก็บ stack ได้ห้าครั้งดาบแซดเก็บ stack ได้สองครั้งที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีทั้งสองชิ้นนะครับสำหรับ item ที่เราขึ้นมานะตอน ลงมาเหมือนชูดบาร์ นี่แค่ช็อตก็ตายเลยครับ เอาดิ แต่ปลาหลามปลาหลามนี่เราต้องต้องมี ulti สู้เขานะถ้าไม่มี ulti ก็ยาก ปลาหลามปลาหลาม
ของเราถูกโจมตี
มี ulti ง่ายเลยแอสซีเราง่ายเลยครับ ต่อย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  ฝากบนด้วยครับ ร้อยแปดสิบห้านะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นต้นคลิปเลยว่าถ้าเจอยีน่า ความเร็ว speed ผมจะอยู่ที่สองเอ้ยไม่ใช่สองร้อยร้อยเก้าสิบนะครับ เออดูได้ดูได้เออเอาโดยขายกิลเดอร์ไหม กิลเดอร์แบบต่อสองร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ปาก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  แต่กิลเดอร์มันผลักได้อันนี้เราก็ สไลด์ได้นะครับคือเป็นกิลเดอร์เวอร์ชันสองที่ดีกว่า ในตัวฉันที่ดีกว่าเดิม อืมตัวฉันที่ดีกว่าเดิมมานี่โดนช็อต สองสามหนึ่งสองสามโอ้ อะไรกันครับเนี่ยขอบแดงอุ้ยถ้ามีบัฟแดงนี่ ไล่ต่อยตายเลยนะเนี่ยพูดตรง มีหัวร้อนอีก สายฟ้าฟาด ข้าจะฟาดลงหน้าพวกแก ข้าจะฟาด เก็บแตกไป เออคือผลักมาทำไมครับเนี่ย ไปกันต่อที่ซอยนี้มาล่างเรามีอโพคาลิปชิ้นสุดท้ายนะครับสมุดเขียวไปเลย วันนี้ก็ดาบแซด ดาบอิฟิคอร์นะครับต้องเลเวลสิบห้านะเพื่อนๆเลเวลสิบห้าปุ๊บร้อยเก้าสิบเลย อยู่ที่เลเวลด้วยนะครับ เออจริงไม่พักเลยไปะเราไปดูดเลือดกับคลิปนิดหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ว่า อืม ดูดเลือดก็ดีไหมนะ เอามาลอง trade ดูแล้วกันนะครับ ตัวเราค่อนข้างที่จะบางอยู่ ไม่ได้ออกของกันเลย ถ้าไม่มี ulti นี่คือคือบางเฉียบเลยนะ บางเฉียบยิ่งกว่า เอ สี่ นะครับ มาดูดเลือดแล้วกัน ขอ trade หน่อย พอยีน่าถ้า burst เราไม่ลงแล้วกด ulti สวนแล้วก็ต่อย trade ต่อย trade เลยครับ เดี๋ยวมาดิอืมต้นเกมเอาอย่างจาน มาอย่างจ้ามาอย่างจ้า อืมหนึ่งสอง อาด สไลด์ขวา มาใส่ฟ้าฟาดโอ้โหอย่างบ้าคลั่งอย่างคลั่งไม่เคยคลั่งอะไรขนาดนี้มาก่อนในการเล่นเกมไม่เคยคลั่งอะไรขนาดนี้มาก่อน เรียกได้ว่า เพื่อนๆอาจจะได้ตาเดียวก็พอนะครับหรือว่าสองเกมหรือว่าสามเกมให้ limit ก็เดี๋ยวมันจะปวดมือครับแล้วก็ไปเล่นตัวอื่นเอา ดูเลือดดูเลือดนิดหน่อยตอนนี้ยังไม่เต็มเลยครับเรียไปซิ่งแล้วก็ยังอ่ะพูดมาถึงก็ได้เลยปั๊บ สามสองสาม เดี๋ยวถ้าแบบถ้าใครอยากลองออกเป็นทารอนก็ลองได้แต่ผมอยากลองแบบ มันเป็นสองร้อยถ้าไม่ออกมันก็ไม่ครบนะครับต่อยต่อยต่อยให้เหมือนไม่มีวันพรุ่งนี้แล้วกูช็อตแล้วกูเสิร์ฟหนึ่งสองสามป้อมปาบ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  ปาบปาบเมื่อเข้ามาใครก็ได้นาทีนี้ ใครก็โอ้โหแล้วช็อต โอ้โหช็อตแบบไม่เคยช็อตใครมาก่อน น่าจะเก็บกดจาก patch เก่านะครับ buff มาที่เอาใหญ่ เฮ้ย patch เก่าเอ้ยกูเพิ่งเข้ามานะเพื่อนโอ้โหไม่มีใครเล่นเลยเล่นกันมีก็น้อย patch นี้เอากันน้ำเลยฮะ ต้องแบนมาจ้าแล้วแบนไอ้นี่ มีบ้างมีบางเกมที่เพื่อนๆเขาแบนกันนะครับ ก็รอ รอหาท่าทีว่าจะเข้าตรงไหนดีครับตอนนี้เก็บ stack ไปก่อนแต่ก็ค่อนข้างแรงนะ ต้องบอกถ้าเราไม่ออกของกันก็ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วแต่เพื่อนจะชอบเลย อ่าไม่ใช่ Vanguard Frost Guard นะครับ หรือว่าดูดเลือด trade แต่ไอเลนผมคิดว่า ยีน่าเบิร์ดเราไม่ตายกดติสวนดูดเลือดสวนนี่ก็พอละ สมมติว่าตอนสิบห้าทีเราต้องแยกใช่ไหมล่ะ ลุมก็ได้ assassin มาลุมอะไรอย่างเงี้ยเราสองสองต่อหนึ่งอ่ะผมว่าพอไหวอยู่ แค่พอไหวนะแค่คิดนะครับในความจริงอาจจะไม่ไหว เขาเห็นนะครับแต่ผมลอยเฉย <laughs> นี่อ่ะนี่ทัด carry ตัวหลักนี่ลอยเฉยน้อง มากันได้เยอะกว่านี้ เออพอแล้วมาแค่นี้ก็พอแล้วเพื่อน กูสวน ด่าหน้ากันไม่หมด มาดิ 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 กูโลบเอาดิกูสวนเอาดิดีดี โอ้กูลาดตั้งแต่ อย่างไกล มาตอนนี้เราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นหนึ่งร้อยเอ้ยสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเพื่อนๆถ้าเราเก็บ stack ครบและก็มีสมุดเขียวแล้วนะครับแค่ตอนนี้เราระวังไม่ให้โดน stun ก็พอกับยีน่านะ ต้นเกมกลางเกมเอาไปยืนกับเขาหน่อย เออขี้เกียจรำคาญนะแม่งลำแบบ ติดอะ ติดคลิป โอ้โหเบาเบา แต่ก็ถือว่าโดยรวมอะ damage มันมาจากไอการที่ มันเรื่อยๆเพื่อนๆอารมณ์คล้ายๆกับเซฟิล่า มันอาจจะไม่แรงแบบโอ้ออกของ damage แอออก Frost Guard มาอาจจะไม่แรงเข้าตัวอื่นนะครับแต่มันเรื่อยๆเพื่อนๆอารมณ์คล้ายๆเซฟิล่าเลย ก็เออ อุ้ยมันจัดไปเจ้เฮ้ยโอ้โห โอ้โหตอนนี้โอ้โหทุกตัวแรงหมดเลยครับ นึกว่าจะ flicker skill หนึ่งเข้ามา อ้าว อ้าว ทำไมทำจังดิ อ้าว เฮือ ไม่น่าตายเลยมาเสียก๊อตเลยไปตายตอนที่แบบสิบห้าทีพอดีโอเค ครับผมเกมแรกก็ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่สองที่สามนะเอาเป็นไฮไลท์ขำๆเฉยๆพอนะครับสำหรับไอเทมเซ็ตเกรดนี้ คุณดู damage เท่าไหร่ครับอืมนี่คือเรื่อยๆครับอารมณ์นั้นเลยเรื่อยๆแต่ขอแล้วกันมันจะมาออกอะไรตอนนี้วะ สำหรับใครที่ยังกินข้าวไม่จบนะครับก็ มาที่เกมสองกันต่อ อาจจะโอ้โหเนี่ยช่วงขยัน ช่วงนี้เราก็รับไหวอะต้นเกมสบายสบายพยายามได้เกิดนะสบาย สบายขอแค่ครับขอแค่ไม่ลงก็พอ ปากเอาไปก่อนสไลด์ออกเก็บ stack พยายามเก็บ stack ครับ พยายามนะพยายามให้ครบสไลด์หนึ่งที สวนหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ยเอเออ่า flicker เฉยอ้าวคืออะไรครับเนี่ยโอ้ยังป่าโดนเออเออ แม่ นัวกันจัดแต่เลือดเขาแบบว่าครึ่งครึ่งหลอดพอๆกับเราทั้งสองคนเลยนะครับแสดงว่าเราได้เปรียบมา สองหนึ่งอ่ะ อืมหนึ่งลุมสอง แดงเพื่อนมันเข้าแดงแล้ว ผมก็ไม่ไหวนะถ้ามากันขนาดนี้ต้นเกม แล้วตัวมันจะเก่งแค่ไหนก็ขอขอเบาหน่อยนะต้นเกมเอ๊มากันสักที ผมให้คุณดูความระยำตำบอลในช่วงนี้ของ Bolt Baron นะครับ ง่ายๆยิ่งถ้าเพื่อนๆหยิบตัว late game เข้ามาแล้วถ้าฝั่งตรงข้ามไหม เราก็กดดันไปเลยครับ อย่างเหมือนเหมือนเกมแรกที่ผมแนะนำเลยเกม stack แบบนี้ เราอาจจะเข้าไปแบบชืบชาร์ปหนึ่งทีเรามีเกราะเพิ่มขึ้นมาจากการ dash skill หนึ่งนะครับ แบบชืบชาร์ป เดี๋ยวเอาเพื่อนเอาแม็กว่ะ เอาเด้สไลด์เราเล่นกับคือได้นะครับอ้าวคือไม่เล่นกับผมละ สามารถเล่นกับคือได้อืม เฟี้ยวเลยอ่ะ เจอฟอนลงฟอนลินไอตัวข้ามขือไม่ได้ปวดหัวเลยครับ ถ้าเราติดขืออะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง อ้าว โอ้ มีคนจะเอาฟ้าขอหนึ่งช็อตเขาเรียกว่า last shot ต่อเติม damage ต่อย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 ชอบมากเลยว่ะเอาลงไปขายด้วยกิลเดอร์ที่มันเวอร์ชันที่ดีกว่าฟุดฟุด ถึงอันนั้นจะเป็นคอนเทนต์นะครับอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่ เล่นง่ายมากๆดึงอ่ะดึงอ่ะเข้ามาก็ อาโลบดิ โดดหรือเปล่าโดด ยังไงซิ ยังไงซิโหมัน true damage ว่ะน้อง ช่วยหน่อย ตันหนึ่งที โอ้สไลด์มาผมเหมือน flicker ปาดอ้าวเพื่อนมาเติมบ้างรู้สึกยังไงบ้างตอนที่โดนลุมมันรู้สึกยังไงมันรู้สึกยังไงตอนที่โดนลุม มาเลยครับผมอีฟิคอ บาบ บาบ พูดบ่อยครับปวดคอ ทั้งปวดมือทั้งปวดคอ เช็คครับอันนี้เช็คเฉยๆ ต่อย แล้วก็เลือดเดี๋ยวก็เอ้า เอ้าเหมือนจะมีประเด็นมา โอ้สาม โอ้ถ้าสองก็แบบไฟอยู่สามก็พอก่อนนะครับเดี๋ยวโดนจับไอ้ไม่ดี ฟอเรนติโนยังเพียงพัมโบบาลอนก็คงไม่น่าเหลือ ใครๆก็เพียงพัมเนี่ยเจอโดนจับ อ่าในนี้เพื่อนเอา ช็อกแล้วไอ้นั่นเหลือ ulti skill สองไม่มีด้วย skill สองไม่มีผัก โอ้แต่ยังดีว่าเขาจ่ายไปค่อนข้างเยอะเออก่อนที่อ้อยจะมาไม่จ่ายกันไปแบบ เกินไปอะ เฮ้ยโอ้โหเจ็บไหมเนี่ยไอ้หน้าหล่อ ไอ้หน้าหล่อกระโดดช็อต ใครล้อผมไม้ไม้ตีไม้ตียุงวะใครล้อผมไม้ไม้ตบยุงอะไรสักอย่างตบยุง อืออืมนี่ไงยุงให้ตบเนี่ยตบยุงนี่นี่อะตบโหยุงตัวนี้มันมันแข็งอยู่ว่ะ ปล่อยไปก่อน โอเคโอ้ยเกมนี้ support ดีๆนี่เองนะ เอาตัวหน้าก่อนว่ะ เรากด ulti แล้วถอยหมดเลยครับมันต้องแบบเอ้าโอ้โหหน้าพังไงหน้ารอ ขวาเข้า ฮึบ ฮึบออกก่อน โอ้โดนช็อกโดนปาดอย่าเม้มฉันอย่าเม้มฉันต้องบอกอย่าเม้มฉันช็อตช็อตอย่าเม้มฉันเอาคนก่อน ยังไง งานเข้า มาที่มันจะเป็น fight สุดท้ายและ fight ซ้ายสุด fight ซ้ายสุดไอ้นี่ตัวหลังเลยว่ะ เออเกมนี้ support support จะชัด มีแต่ assist ไม่มี kill เลยเอา เอาเปิดทั้งตามอืม damage ไม่มีปิดเลยเอา stun ให้เพื่อนอ่ะ เออ support support ที่จริงใจแล้วกูเนี่ย ช็อตหนึ่งทีได้ไหมโอ้โหไม่ได้สักตัว ครับ จบเลย เราไปเจอเกมหน้าดีกว่าครับ อันนี้นะครับในความสงสัยของผมผมก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าผมหยิบอันเลนแล้วมาเจอโบบารอนเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าคนที่เล่นโบบารอนเป็นเจอกับอันเลนมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปลองกันในคลิปนี้เลย อันเลนมันก็ dash สอง dash ใช่ไหมเราก็สอง dash เหมือนกันนะ แต่ถ้าเข้าถึงตัวก็อาจจะยากอยู่ ใช่ไหมถ้าในเพื่อนๆแบบคิดว่าผมไหมเข้าถึงตัวปุ๊บโดนสับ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 โดนยก stun ทีหนึ่งถ้าเขาออก damage ตายเลยครับ ถึงแม้เราจะมีเกาะนั่นแหละ true damage นั่นคือคำตอบผักไปก่อน ผักไปก่อนเพราะผมชอบกินหมู ผักไปก่อนเพราะผมชอบกินหมูคืออะไรวะ อ่าอ่าแต่ว่าต้องถอยวะโอ้ใครไม่ได้เลยผักก่อนผักก่อนอ่า กูโดนเหลี่ยมอ่ากูโดนเล่นกูโดนเกียน <laughs> มอบแต่ทำ damage ไปก่อนแล้วกันมอบ สไลด์ เก็บแตกแป๊บ เอาเพื่อนลาได้ เข้าตัวไหนดีครับเนี่ย โอ้โหสี่ตัวเลย เกรงใจอ่ะกระโดดมาก่อนเลยกัน การซีซีด้วยนะครับแต่ไม่กัน damage ช็อตอีกที เกรงใจก่อนเกรงใจก่อนจังหวะเออจังหวะเกรงใจก่อนเกรงใจกันทำไมคนไทยด้วยกันคนไทยด้วยกันสักผักผักผักกินหมูกินผัก ตอนนี้ลิกินผักลิกินผัก I try so hard I got so far อีดีเอ็น เออเออ สายฟ้าฟาดมาดิทัวร์นมงทัวร์นาเมนต์ต้นเกมกันงั้นนะ งั้นนะอะไรนะ ต้องรอมี damage ก่อน จริงเราก็ตีป้อมได้นี่ เอาไปก่อนแล้วกันนะตรงนี้ บาปแล้วก็ไปหาฟาร์มต่อ โอ้โหหน้าพังแล้วเป็นอะไรกับคือวะเนี่ย ขอได้ไหม ไม่ใช้มานานแต่ว่า เอาแล้วว่าสามออก อยู่กูด้วย กินกล้วยมาแล้วค่ะ เอามาดิ อืมมาดิมาดิ อือฮือกันเลยทีเดียว มีดีที่ ulti จริงมีดีที่ ulti ครับ แล้วก็ trade เรื่อยๆสไลด์เรื่อยๆ ก็แต่เช็คดูตลอดนะครับว่าตอนนี้ speed เท่าไหร่แล้ว ร้อยสี่สิบร้อยอะไรก็ทำนองทำผ้ากันไป ทำมองทำว่า ดีได้ไม่สั่นว่าถ้ามันเป็นกอง โดนดึงเชือกเอาเรียบร้อยครับ ultimate สำหรับเจ็ตลี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาไหมล่ะ อันน่ะอันน่ะเราเล่นอ้าวกูตายเนี่ย ทะลึ่งไง เกมนี้ออกโยโย่ใครกินข้าวเสร็จก็ให้ได้เลยปิดได้เลย <laughs> ได้ออกโยโย่ อืม กูช็อตมาดิ พอโดนแช่ โดน โดน เออ มันเข้าถึงตัว อ้าแม่ป่าสอง ไม่มีคำว่าแย่ท้อ ย่อแท้เอ้ย ย่อท้อ ปล่อยตัวหลังไปกันเอาตัวหน้าล้วงมันต้องล้วง อืมมันต้องล้วงแต่มา โอ้สโลจังเลย เฮ้ยจ้า กูก็รัวๆมันก็แข็งโอ้โหอ้าวเพื่อนกูรอด ไฮเมดก็ตัดเด้ผมไม่ใช่เมดเด้ผม fighter ผม fighter เด้ ไม่มี ulti ว่ะ ดึงก่อนดีกว่า ดึงอ่ะดึงเชงกับดึงหนี กูเล่นคอเฮ้ยกูเล่นคืออะไร เนี่ยเอ้าไม่เอ้ย เป็นไรคือวะดิแพทนี้ เรียกว่าทุกแพทเลยนะกูสวนนะดิสามนี่ก็สวนนะดิครับ ไม่กลับด้วย ได้เวลาสัมผัสแล้ว คราวนี้เราจะได้เวลาสัมผัส God Slayer เออ อยากได้ก็เข้ามา อยากได้อ้าวมีคนหลุดเดี่ยวโรนัลเด้ไม่มี flicker กูหลบก่อนเลย <laughs> หลบบมก่อนเลย You have defeated the enemy เอาตัวหลังเลยครับคราวนี้ต้องล้วงก่อน แมตช์ในเกมมันแรงแล้วต้องล้วงก่อน เรียบร้อยอ่ะเฮ้ยมีเวเลสอีกเดี๋ยวขอแดงก่อนเพื่อนคราวนี้มันตี slow เลย กูต่อยมาดิกูเตะกูต่อยกูต่อยกูเตะสไลด์มาทางนี้ก่อน แล้วก็สไลด์มาทางนี้ ผมหนีอะไรก่อน <laughs> ยอมโดนวงเวเลสครับ ยอมเลย เพื่อสไลด์ออกมาจากอันเลนจะไงล่ะ อ่าฮือ สดชื่น โอเคครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับสามเกม Bolt Baron นะครับผมก็ damage drop เลยเพราะใส่จาก rune rune ใส่ Awake มา Spirit Stone มันเป็น สามสอง ปกติ ใส่ Scepter มันพอจะมี damage เวทมาบ้างแล้วก็ออกอีฟิคออะไรเงี้ยถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกครับแต่ก็ขาด damage ลง item แบบเดิมก็ดีดีอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Bolt Baron ใน patch นี้เอามา test สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับสาย speed ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยสำหรับวันนี้ขออนุญาต ลาเอ้ยขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ลาตัวไปก่อนสวัสดีเออพูดง่ายกว่า